สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับ EP ที่ 2 นี้จะพาทุกท่านไปรับฟังอาจารย์เบียร์ต่อกันเลยครับ จาก EP แรกนะครับ ที่อาจารย์เบียร์บรรยายธรรมที่ โรงเรียนธนาวรรณอิงลิชนะครับ เชิญทุกท่าน รับชมรับฟังได้เลยครับ
ตัวต่อมาเนี่ย มีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนอื่นตลอดเวลา คำว่ามีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนอื่นตลอดเวลาหมายความว่าอะไรมันโกรธอ่ะ อะไรนิดหน่อยก็โกรธเกลียดไม่พอใจอยากด่าอยากทำร้ายอยากทำลาย มันจ้องแต่จะอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนอื่นตลอดเวลาเนี่ยเรียกว่าการพยาบาทถ้าใครยังมีอารมณ์แบบนี้อยู่บ่อยๆซ้ำๆอยากจะชกไอ้คนนี้อยากจะทำร้ายไอ้คนนี้อยากจะด่าไอ้คนนี้ นะอยากจะใส่ร้ายป้ายสีคนนี้เนี่ยเรียกว่าความอาฆาตพยาบาทถ้ายังมีอยู่ก็หักออกอีกหนึ่ง ตัวสุดท้าย มีความเห็นผิดจากความจริงของโลกนี้ คำว่ามีความเห็นผิดหมายความว่าอะไร เขาเชื่อกันว่าการฆ่าสัตว์เนี่ยเป็นบาป แต่เราบอกไม่จริงอะฆ่าได้ยุงมันกัดเราก็ตบไม่เป็นไรเรามาทำเราก่อนอันนี้เรียกว่ามีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกตัวสุดท้ายเราคิดบิดเบือนจากความจริงทุกอย่างเลยไม่ยอมรับตามความเป็นจริง อันนี้เรียกว่ามีความเห็นผิด เพราะฉะนั้น10อย่างกาย3วาจา4ใจอีก3รวมกันเป็น10 10อย่างนี้เรียกว่ากุศลกรรมบท10 10อย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยเรียกว่าคุณงามความดีเป็นความดีที่พวกเราทุกคนถ้ามีเนี่ยเราเรียกตัวเองได้เลยว่าเป็นคนดี แต่ถ้าเราทำตรงกันข้ามหมดเรียกว่าชั่วเลยนะ ทีนี้กูขอดูความชั่วพวกมึงหน่อย ไม่ขอดูความดีนะขอดูความชั่วเพราะดูจากหน้าตาไม่น่ามีเยอะความดี โดยมากน่าจะเป็นความชั่วมากกว่านะ ใครมั่นใจว่าตัวเองชั่วบริสุทธิ์ยุติธรรมเลยชั่วแบบไม่เหลือความดีเลยแม้แต่ข้อเดียวหลังจากที่บอกแล้วหักเมื่อกี้ขอดูมือหน่อย มีไหม ชั่ว 100% ไม่มีดีเลย ยกมือ กล้าๆหน่อย เราจะเป็นชายชาติทหารเราต้องซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองหลังจากที่บอกมาเมื่อกี้ที่แล้วเนี่ยมันชัดเจนเลยว่า เราทำได้กี่ข้อไม่กี่ข้อ มีไหมแบบชั่ว 100% ไม่มีดีเลยปะปนเลยใน10ข้อเมื่อกี้นี้ขอดู มีไหม ไม่มี ใคร ชั่วสัก9ข้อ ดีข้อเดียว ดีได้แค่อย่างเดียวมีไหมขอดูมือหน่อย ยังมีอยู่ยังชั่ว9โอ้ยังมีเยอะอยู่เว้ย ยังมีเยอะอยู่ ไหนยืนให้ดูหน้าหน่อย ยืน เมื่อกี้ใครยกมือยืนให้หมดตรงนู้นมียกมือด้วยนะเมื่อกี้นี้ ยืน มีกี่คนวะ กี่คน ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ไม่มีเลยเหรอ1 2 3 4 5 6 6คนเหรอ มีแค่6คนใช่ไหม อันนี้คือชั่ว9ดีแค่1ใช่ไหมโอเคอ่ะทุกคนตบมือให้6คนนี้หน่อย มันเป็นผู้กล้าหาญที่กล้าแสดงความเลวความชั่วของตัวเอง ทำไมอาจจะให้ตบมือให้กับคนชั่ว มันอาจจะยังไม่รู้ทั้งหมดก็ได้แต่มันยอมรับตัวเองแล้วกัน ทำไมอาจารย์ให้ตบมือเพราะอะไร เพราะว่าคนที่กล้าประจานความชั่วความเลวของตัวเองพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นคนดี เพราะมันยอมรับได้ว่าตัวเองชั่วเลวแม้วันนี้มันจะยังเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้แต่มันรู้ตัวเองแล้วว่ามันชั่ว วันหนึ่งเนี่ยเมื่อมันได้ยินได้ฟังคุณธรรมจริยธรรมของคนดี วันหนึ่งมันจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนดีได้ แต่ถ้าคนที่บอกว่าฉันดี 100% ไม่มีชั่วเลยไม่มีเลวเลยเราคิดว่ามันจะยอมรับเวลามีคนชี้แนะตักเตือนมันได้ไหม ไม่มีคนที่ดีอยู่แล้วที่ไหนจะยอมรับความคิดเห็นจากคนอื่น มีไหมไม่มี มีใครไปบอกคนดีเฮ้ยเธอไม่ดีเรื่องนี้นะมันยอมรับไหมไม่ยอมเพราะอะไรมันคิดว่าตัวเองดีอยู่แล้วดังนั้นมันจะไม่มีทางรับความเห็นจากใครเลยเพราะมันคิดว่าตัวเองทำดีอยู่แล้ว ดังนั้นคนที่ยอมรับว่าตัวเองชั่วเลวมันจึงเป็นคนที่เรียกว่ามีคุณธรรม แต่จะมีคุณธรรมจริงๆแบบบริบูรณ์ 100% ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดีด้วย เมื่อยอมรับตัวเองได้แล้วว่าชั่วเลวต้องพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ด้วยให้พ้นจากความชั่วความเลวนั้น ยอมรับว่าตัวเองชั่วเลวแต่ไม่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองตัวเองก็ยังคงชั่วเลวต่อไป ดังนั้นไอ้6คนเมื่อกี้ต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยนะ เปลี่ยนตัวเองให้ดีนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะดีไม่ดีอย่างเรื่องของคำพูดเมื่อกี้เนี่ยที่อาจารย์ยกตัวอย่าง ว่าดีไม่ดีเนี่ยยอมรับไม่ยอมรับเนี่ย ทำไมถึงพูดแบบนั้นว่าอาจารย์ถึงตบมือให้พระพุทธเจ้าบอก4อย่าง 4อย่างเนี้ยพระพุทธเจ้าบอกเป็นคุณธรรมของคนดีเป็นคุณธรรมของสัตบุรุษเป็นวาจาของสัตบุรุษไม่ใช่อสัตบุรุษ หนึ่ง เวลาจะพูดอะไรก็แล้วแต่ ให้พูดความเลวความชั่วของตัวเองเยอะๆอย่าพูดความดีของตัวเอง แม้มีคนพยายามจะถามความดีของตัวเองแค่ไหนก็ตามไม่ต้องพูด ให้พยายามหลบเลี้ยวเคี้ยวคดในการพูดความดีของตัวเอง เพราะฉะนั้นหน้าที่เราพูดเรื่องชั่วตัวเองเยอะๆไม่ต้องพูดเรื่องดีตัวเอง แต่ในทางกลับกันเรื่องดีๆของคนอื่น แม้ไม่มีใครถามเลยก็ตามพูดเยอะๆแต่เรื่องดีตัวเองแม้มีคนพยายามถามแค่ไหนก็ตามให้หลบเลี้ยวเคี้ยวคดอย่าพูด เรื่องชั่วตัวเองพูดเยอะๆเรื่องดีตัวเองไม่ต้องพูดเรื่องชั่วคนอื่นไม่ต้องพูดเรื่องดีคนอื่นพูดเยอะๆวาจาสี่อย่างเนี้ยให้พวกเราทุกคนเอากลับไปปฏิบัติใช้ ทำไมต้องพูดเรื่องชั่วเลวของตัวเอง มีใครกล้าพูดเรื่องชั่วเรื่องเลวของตัวเองไหมไม่ค่อยมีเพราะอะไรเรามักจะปิดบังซ่อนเร้นเรื่องไม่ดีไว้กับตัวเองเสมอเพราะอะไรไม่อยากมีใครรู้มันอายใช่ไหมเราเลยไม่กล้าบอก พระพุทธเจ้าเลยสอนว่าถ้าอย่างนั้นบอกเลยจะได้อายเมื่อเกิดความอายเรียกว่าละอายต่อความชั่ว มันจะเกิดความอะไรเกรงกลัวต่อความบาปเกิดขึ้น เมื่อเรามีความละอายไม่กล้าเปิดเผยความจริงแล้วเราเปิดเผยเขาบังคับให้เปิดก็เลยเปิดอีกหน่อยจะกล้าทำไหม ไม่กล้าทำละ ทำไมอีกหน่อยไม่กล้าทำเพราะอะไรเพราะว่าเราจะละอายต่อความชั่วที่ทำ เวลาเราทำอะไรมาแล้วมันรู้สึกอับอายเราจะไม่กล้าบอก เหมือนยกตัวอย่างให้ แต่แค่วันนี้ยังไม่ได้รับแต่วันหน้าได้รับแน่นอนไหมได้รับแน่นอนแต่ตอนไหน ไม่รู้ มันแล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละคนอาจารย์ถามว่าอาจารย์ให้ทุกคนกินน้ำคนละขวดพร้อมกันเอาทุกคนเลยนะแจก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 แล้วดื่มน้ำพร้อมกันเลยคนละขวด เราคิดว่าเราจะเยี่ยวพร้อมกันไหม นะ แล้วทำไมเราถึงไปหวังผลว่าเขาทำเลวแบบนี้ต้องได้ผลจากความเลวความชั่วตอนนี้เดี๋ยวนี้ ในเมื่อการส่งผลของแต่ละคนมันแตกต่างกัน อาจารย์ถึงบอกว่าเรากินน้ำทุกคนย่อมได้ผลไม่เหมือนกัน เรากินข้าวย่อมได้ผลไม่เหมือนกันเราตั้งใจในการเรียนหนังสือมาเรียนที่เดียวกันสถาบันเดียวกันครูสอนคนเดียวกันหนังสือตำราเล่มเดียวกันข้อสอบชุดเดียวกันแต่คะแนนสอบจะเท่ากันไหม ไม่เท่ากันเพราะอะไร เหตุปัจจัยแต่ละคนสร้างมาต่างกันคนนี้อ่านหนังสือทบทวนหลังจากเรียนคนนี้เวลาหลังจากเรียนสดไปเที่ยวเล่นไปผ่อนคลายเพราะบอกว่าโอ๊ยเครียดคัดเกินไปแล้วไม่อ่านแล้วหนังสือไปทำอย่างอื่นดีกว่าต่างกันไหมต่างกันแล้วดังนั้นต่างกันผลจะออกมาเหมือนกันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เนี่ยเรื่องคือของกรรม ดังนั้นกระทำแบบไหนย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นแต่จะส่งผลตอนไหนเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล ว่าบุคคลนั้นจะได้รับผลของการกระทำในแต่ละเรื่องแต่ละอย่างตอนไหน เราคิดว่าเราขโมยของคนคนหนึ่งอะ สมมุติถ้าเราขโมยของ สมมุติขโมยเงินแม่ก็ได้ ขโมยเงินแม่ไปเที่ยวหรือไปซื้อของเซอร์ไพรส์สาวก็ได้ เราคิดว่าพ่อแม่เนี่ยจะจับเราได้เดี๋ยวนี้ไหม ไม่ก็อาจจะอีกนานใช่ป่ะ เวลาเราโกหกจำเป็นต้องจับได้เดี๋ยวนี้ไหม ก็ไม่เขาอาจจะไปจับได้ถัดจากนี้ วัน2วัน3วัน4วัน5วันไม่มีใครรู้ได้เพราะอะไรมันแล้วแต่เหตุปัจจัยว่ามันจะบริบูรณ์สมบูรณ์เมื่อไหร่ ถ้ามันสมบูรณ์บริบูรณ์ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราจะต้องรับผลของการกระทำนั้นเพราะฉะนั้นเราจะรับผลของการกระทำไม่เกี่ยวกับคนอื่นอยู่ที่ตัวเราเอง ผู้ชายเนี่ยมันจะมีมุมดีเรื่องหนึ่ง เท่าที่อาจารย์ ทำหลักสถิติมาผู้ชายเนี่ยจะงมงายน้อยกว่าผู้หญิง จะงมงายน้อยกว่าผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยจะงมงายเยอะกว่า ผู้หญิงจะชอบดูดวงอีผู้ชายไม่ค่อยอยากดูหรอกมันจะแอนตี้กับหมอดูแต่ผู้หญิงเนี่ยมันจะค่อนข้างจริงจังมากการดูดวง ผู้ชายที่นั่งอยู่ในที่นี้พวกเราทุกคนเนี่ยมีใครบ้างชอบดูดวง ยกมือหน่อย มีไหม ยังดูดวงอยู่มีไหม มีใครไปดูดวงบ้างว่าตัวเองจะสอบผ่านหรือสอบไม่ผ่าน มีไหม เอายังมีอยู่ตรงนู้นมีใครมีบ้าง ไม่ค่อยมีนะถ้าอาจารย์ไปโรงเรียนครั้งหนึ่งอาจารย์ไปโรงเรียนนะมันเกือบจะหญิงล้วนเลยนะโอ้โหมันยกมือกันพึบพับ ผู้หญิงโดยมากมันชอบดูดวง มันจะสอบวิชานี้ผ่านไหมวิชานั้นผ่านไหมมันก็ไปดูดวง นี่เรียกว่าความงมงายปัญญาอ่อน มันมีเยอะมันมีเยอะผู้ชายเนี่ยจะมีความปัญญาอ่อนเรื่องนี้น้อย แต่จะไปปัญญาอ่อนเรื่องอื่นเยอะ มันคนละมุมไงมันคนละมุมมันจะมีมุมของกันและกันผู้ชายก็จะมีมุมหนึ่งผู้หญิงก็จะมีมุมหนึ่ง เหมือนผู้ชายมันถูกปลูกฝังมาว่าต้องเป็นคนดูแลผู้หญิงใช่ไหม มันต้องดูแลผู้หญิงตลอดเวลาต้องเอาใจใส่ผู้หญิงตลอดเวลา ด้วยความที่มันถูกปลูกฝังมาแบบนั้นว่าผู้ชายต้องดูแลผู้หญิงอีผู้หญิงก็เลยเป็นไงงี่เง่า พูดอะไรก็จะต้องเอาแต่ใจมันนะต้องตามใจมันนะมันพูดอะไรถูกเสมอพวกมึงจะผิดเสมอนะ เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามึงมีแฟนมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร ลักษณะที่มันถูกปลูกฝังมาในค่านิยมคือผู้ชายต้องเป็นคนดูแลผู้หญิงเสมอและเราต้องเป็นคนยอมเพราะผู้หญิงมันจะมีความงี่เง่าใช่ไหมมันจะมีจุดงี่เง่าอยู่แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ แต่ที่กูเห็นมาก็โดยมากก็เป็นแบบนั้นหมดอะ แต่ผู้ชายงี่เง่ามีไหมมีอีผู้ชายมันจะงี่เง่ามุมไหน หึงเกินเหตุ อันนี้มีมันจะหึงเกินไปไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยหึงได้แม้กระทั่งหมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะ มันหึงหมดอะทุกอย่างที่หึงได้คุยกับใครก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มันจะหึงโหดอะนะมันจะหึงไปหมดโวยวายกระโชกโฮกฮากมันก็จะมีมุมแบบนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ชาย ทีนี้มุมมองของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกัน คำถามคือเมื่อทุกคนมีมุมมองความเห็นที่ต่างกัน เราสามารถยัดเยียดเอามุมมองเราไปใส่คนอื่นได้ไหม ไม่ได้แต่พวกเราทำนะ ทำ พวกเราทุกคนพยายามจะทำอะไรพยายามจะให้คนอื่นคิดแบบเดียวกับเรา ถ้าคนอื่นไม่คิดแบบเดียวกับเราเราจะโกรธไหม โกรธลองประชุมกันสิคุยกันลองทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งถ้าไอ้คนเนี้ยคิดไม่เหมือนกับเราเราจะเริ่มโกรธละ แล้วลักษณะต่อไปทำยังไงเราจะเริ่มหาเพื่อน จะเริ่มหาพวก ให้หาเพื่อนหาพวกมาทำอะไรให้เขาพยายามมาเข้ากันกับเราหาพวก เขาเรียกว่าโหวตใช่ไหมการโหวต ในยุคปัจจุบันสังคมเรามักจะนิยมใช้ตัวนี้คือใครมากพวกมากจะลากไป ลากออกไปด้วย เช่นเวลาเราอยู่กันในกลุ่ม10คน มีเราเนี่ยแตกแยกออกมาจากคนอื่นไม่เห็นด้วย ใน10คนเนี่ยนะเราไม่เห็นด้วยคนหนึ่งมีคนไม่เห็นด้วยกับเราคนหนึ่ง พอเวลาไม่เห็นด้วยปุ๊บเนี่ยสมมติเราเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยอีก4อีก9คนเนี่ยก็เห็นด้วยกันหมดไอ้คนหนึ่งเนี่ยไม่เห็นด้วย เราคิดว่าคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเริ่มหาพวกแล้ว พยายามไปบอกตรงนั้นไปบอกตรงนี้ให้คนนี้มาเห็นด้วยมันก็จะเริ่มได้พวกมาทีละคนทีละคนทีละคนจนทุกคนเนี่ยก็จะเกิดการแตกแยกกันในหมู่คณะ เนี่ยเรียกว่าลักษณะของการยุยงให้เขาแตกกัน มันจะเริ่มยุให้เกิดการแตกกันทะเลาะเบาะแว้งกันก็กลับไปที่อะไรกุศลกรรมบท10เมื่อกี้นี้ กุศลกรรมบท10กลับไปที่เมื่อกี้นี้เพราะอะไรเพราะมันกำลังสร้างเหตุสร้างปัจจัย ในการทำในสิ่งที่ต้องการยัดเยียดให้คนอื่นเนี่ยคิดแบบเดียวกับเรา เพราะฉะนั้นในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยพยายามสอนให้พวกเราทุกคนเนี่ยอย่าไปยัดเยียดเอาความเห็นหรือความคิดของตัวเองเนี่ยไปใส่ไว้กับใคร พวกเราเนี่ยอยู่ในวัยรุ่นที่เริ่มโตแล้วเราต้องเริ่มฝึกตัวเองตั้งแต่วันนี้ เราอย่ามีระเบียบวินัยเฉพาะภายนอกเวลานั่งตั้งกายตรงมีระเบียบวินัยอยู่ในกรอบระเบียบวินัยตลอดเวลา แต่เราลืมคิดไปอย่างหนึ่งว่า ในความเป็นจริงเนี่ยเราเนี่ยต้องฝึกระเบียบวินัยจากใจ เพราะผลจากการกระทำทางกาย ผลจากการกระทำทางกายของเราและวาจาคือคำพูดที่ออกจากปากของเรามันล้วนแล้วแต่ออกจากใจทั้งสิ้น มันออกมาจากใจมันเริ่มต้นที่ใจมันมาจากใจทั้งหมด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสสามอย่างกายวาจาใจ ตัวไหนให้ผลหนักสุด สามอย่างนะกาย วาจาใจใครคิดว่ากายให้ผลหนักสุดยกมือขึ้น กายเวลาลงมือทำกายกรรมฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามใครคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยให้ผลหนักที่สุดยกมือ มีอยู่บ้างใครคิดว่าวาจาพูดโกหกพูดยุยงเขาแต่การพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อวาจาสี่อย่างนี้ใครคิดว่าวาจาสี่อย่างนี้ให้ผลหนักที่สุดยกมือขึ้น วาจา เริ่มเยอะขึ้นใครคิดว่าใจมโนกรรมโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์คนอื่นมีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมีความเห็นผิดใครคิดว่าใจให้ผลหนักที่สุดยกมือขึ้น อีกคนที่ไม่ยกคือ ยังไม่แน่ใจว่ากูมีหรือยังนะ ยังไม่แน่ใจ สามอย่างเนี้ยพระพุทธเจ้าตรัสว่ามโนกรรม ใจหนักที่สุดให้ผลมากที่สุดให้ผลหนักที่สุดเพราะอะไร ถ้าไม่คิดพูดได้ไหม ไม่ได้ถ้าไม่คิดลงมือทำได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นมันต้องผ่านกระบวนการอะไรก่อนกระบวนการความคิดก่อนพระเจ้าจึงบอกว่ามโนกรรมคือใจเนี่ยให้ผลหนักที่สุดเลยหนักกว่าสิ่งอื่นทั้งหมดดังนั้นเราต้องเริ่มฝึกที่ไหนที่ใจ ถ้าเราฝึกใจได้อย่างดีกายกับวาจาจะออกมาดีด้วย ถ้าเราฝึกใจไม่ดีกายกับวาจาก็ออกมาไม่ดีด้วย ดังนั้นเวลาเราทำอะไรภายนอกเนี่ย มันก็จะเป็นตัวบ่งบอกได้ระดับเดียวระดับหนึ่ง ในระดับหนึ่งว่าเราเนี่ยเป็นคนมีความรู้สึกนึกคิดติดตึกยังไงแต่มันวัดได้ 100% ไหมไม่ร้อยบางคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาอ่อนหวานแต่สันดานชั่วเลวมีไหม มีเพราะอะไรมันอาจจะไปทำความชั่วความเลวแบบลับหลังเราก็ได้ไม่มีใครรู้ เราไม่ได้มีหน้าที่ในการเอาคุณธรรมจริยธรรมเหล่านี้ไปตัดสินใคร แต่เรามีหน้าที่ในการเอาคุณธรรมจริยธรรมคือกายวาจาใจสุจริตไปตัดสินใคร ตัดสินตัวเราเอง พระจึงสอนว่าเวลาแก้ไขให้กลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองจบที่เรามันเบาที่สุดใช่ไหมล่ะ อาจารย์ถามว่าถ้าอาจารย์แก้ไขพวกเราทุกคน สมมติพวกเราทุกคนเกลียดอาจารย์หมดเลย และอาจารย์จะแก้ไขพวกเราทุกคน โดยอาจารย์ในคนแรกเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยเกลียดอาจารย์ เมื่อมันเกลียดอาจารย์ไอ้คนนี้เกลียดอาจารย์เริ่มแก้ทีละคนแก้ทีละคนไล่มาไล่มาไล่มา คิดว่าเหนื่อยไหม ถ้าแก้ทีละคนเหนื่อยนะ ในขณะที่อาจารย์กำลังแก้มาแก้มาแก้มาเนี่ยอีคนแรกอาจจะย้อนกลับไปเกลียดอาจารย์ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ได้คำถามคือจะต้องย้อนกลับไปแก้มันใหม่ไหม หมดไหมสุดท้ายอีปลายแถวไม่ได้รอเลยไม่ทันอาจารย์ตายก่อนแล้ว กว่าจะแก้จบถูกป่ะมันแก้ไม่จบวิธีการแก้ง่ายที่สุดเร็วที่สุดคืออะไรกูแก้ที่ตัวกูเองดีกว่าจบง่ายดีโดยการที่อะไรไม่ต้องไปสนใจกับอะไรทำตัวเองให้ดีแล้วใครจะเป็นยังไงจะใส่ร้ายป้ายสีจะนินทาว่าร้ายจะด่าทอต่อว่าเราจะอะไรก็แล้วแต่ช่างมันแล้วแต่มันหน้าที่เรากลับมาแก้ไขตัวเอง ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเพ่งเล็งคนอื่นว่าเขาชั่วเขาเลวแต่ให้เราเพ่งเล็งตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นคนชั่วคนเลวไหม เราไม่ต้องไปดูเขาว่าเขาทำผิดทำถูกยังไงแต่เราต้องดูตัวเองว่าเราเป็นคนทำผิดทำถูกอย่างไร เราเห็นคนอื่นชั่วเราแก้เขาให้ดีขึ้นได้ไหม ไม่ได้นะแต่ถ้าเราเห็นตัวเองชั่วเราแก้ตัวเองให้หายจากความชั่วนั้นได้ไหม ได้ถ้าเราเห็นว่าตัวเองโง่เราสามารถแก้ไขให้ตัวเองหายโง่ได้ไหม ได้ แต่ถ้าเราเห็นว่าคนอื่นโง่เราสามารถแก้คนอื่นหายโง่ได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไรสุดท้ายมันกลับมาแก้ด้วยตัวเองมันง่ายที่สุดเพราะอะไรอ่ะเพราะเราแก้ตัวเองตอนไหนก็ได้ แค่อาศัยความตั้งใจในการแก้ไขตัวเองแต่การแก้ไขคนอื่นถ้าเขาไม่ร่วมกับเรา เราแก้ไม่ได้เลยถ้าเขาไม่อยากแก้เราก็แก้เขาไม่ได้ถ้าเขาไม่เต็มใจแก้เราก็แก้เขาไม่ได้วิธีการเร็วที่สุดง่ายที่สุดกลับมาแก้ที่เรา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เราไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเขาให้กลับมาสนใจที่ตัวเองก่อน แต่ในโลกเราเนี่ยมันมักจะชอบยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับคนอื่น เราหวังดีปรารถนาดีกับคนนั้นอยากให้คนนั้นเป็นแบบนี้อยากให้คนนี้เป็นแบบนั้นเป็นเรื่องที่ดีไหมเป็นเรื่องที่ดี แต่ก่อนอื่นอันดับแรกเราต้องเริ่มต้นที่เราก่อน อาจารย์ถามว่าถ้าเราเรียนไม่เก่ง ทำข้อสอบไม่ผ่าน เราจะติวคนอื่นได้ไหม ไม่ได้ตัวเองยังไม่รอดจะไปติวไปสอนใครได้ถูกปะดังนั้นวิธีการที่เราจะทำได้ดีที่สุดคืออะไรเราต้องแก้ที่ตัวเราเองก่อนทำให้ตัวเองเก่งก่อนทำให้ตัวเองเนี่ยได้ 100% ก่อนแล้วค่อยอะไรค่อยไปยังประโยชน์ต่อคนอื่น อย่างเช่นรุ่นพี่พวกเราที่อยู่ในสถาบันเดียวกันอาจจะสอบติดไปแล้ว รุ่นพี่พวกเราเนี่ยมีโอกาสในการกลับมาติวมาสอนมาแบ่งปันประสบการณ์พวกเราได้เพราะอะไรเพราะเขาทำสำเร็จแล้ว แต่พวกเราสักคนหนึ่งลุกขึ้นมาแบ่งปันประสบการณ์เราคิดว่าจะมีใครเชื่อพวกเราไหม ไม่มีเพราะอะไรก็เรายังสอบไม่ติดเรายังไม่มีความรู้ความสามารถเป็นเครื่องประจักษ์เป็นที่ประจักษ์ได้ว่าเราทำสิ่งนั้นประสบความสำเร็จแล้วแล้วเราจะไปบอกไปสอนแก่ใครได้ ดังนั้นวิธีการดีที่สุดง่ายที่สุดเร็วที่สุดคืออะไรทำที่ตัวเองก่อนเมื่อทำดีแล้วค่อยเริ่มต้นในการบอกสอนคนอื่นต่อไป เพราะฉะนั้นเราอยากให้ประโยชน์เกิดขึ้นกับคนอื่นเราต้องกลับมาทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเอง เมื่อวางประโยชน์เกิดขึ้นกับตนเองแล้วประโยชน์จะเกิดขึ้นแก่คนอื่นได้ด้วยถ้าเรามีโอกาสอยากจะแบ่งปันประโยชน์นั้น ดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยพยายามฝึกฝนอบรมตัวเองให้ดีตั้งใจในการขวนขวายเล่าเรียนศึกษาที่ตัวเองพยายามแก้ไขสันดานคือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจ เริ่มเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองก่อนอย่าไปให้คนอื่นมาเปลี่ยนแปลงเพื่อเราเฮ้ยทำไมมึงไม่พูดแบบนี้ว่ากูไม่ชอบคำพูดมึงเลยอย่าไปพูดแบบนี้กับใครเพราะอะไรเรากำลังจะเปลี่ยนวาจาเขาแล้วคนที่ไม่ชอบคำพูดนั้นคือใคร เราใช่ปะเราไม่ชอบอาจารย์ถามว่าถ้ามีคนสัก100 คนน่ะ พูดจาในสิ่งที่เราไม่ชอบเราต้องเดินไปแก้อีกคน100 คนนี้ไหม ไหวไหมไม่น่าไหววิธีการคืออะไรแก้หูตัวเอง แก้ความรู้สึกตัวเองว่าโอเคกูเลิกไม่ชอบก็ได้วะ มันอยากจะพูดอะไรก็ปล่อยมันพูดไปเราทำไปเฉยๆไว้ไม่ต้องไปชอบหรือไม่ต้องไปไม่ชอบไม่ต้องไปยินดีหรือไม่ต้องไปยินดี ไม่ต้องยินดียินร้ายกับอะไรแค่ฟังสักแต่ว่าได้ยินแล้วก็ทิ้งมันไปไม่ต้องไปได้ยินแล้วแบบไม่ชอบเลยไม่พูดได้ไหมไม่ต้องแค่ได้ยินไม่ชอบโอเครู้แล้วว่าไม่ชอบทิ้งแต่ไม่ต้องไปวิ่งแก้ไขคำพูดเขา